ต่อเลย
ครับครับมันก็เลยเป็นคือคือตอนนี้ Philips เนี่ย คือมันด้วยด้วยเป็นแบรนด์ยี่ห้อยี่ห้อชั้นนำด้วยพวกหลายอย่าง option หมดเลยพี่
ค่ะ
อ่าตัวนี้คือประมาณนี้แล้วก็เมื่อกี้
อืม
ทราบเรื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ การเปลี่ยนแปลงค่าตรงนี้แล้วนะฮะ
เมื่อก่อนมันไม่มีไมโครมันไม่ได้ใช้
ถ้าเราต้องการ standby เครื่องเหมือนกับว่า
อืม
อ่ะ standby ผมยังไม่ปิด กดกดตรงนี้นะฮะ
ทีเดียว
ทีเดียว มันจะเกิดเมนูขึ้นมา standby กับ power off ถ้าเราแค่ standby หยุดจ่ายลมแค่ก็แตะ standby
ตอน on อะไรเงี้ย
ลมมันก็จะหยุดจ่าย
on เครื่องอะมันก็ต้อง
แต่ถ้าเมื่อกี้เราเลือก power off คือปิดเครื่อง
ตอนไม่อะไร อืม แล้วก็มาสตาร์ทก็เข้าโหมดเดิมเราไม่ต้องไปเซตใหม่
ตัวหน้าจอตรงนี้นอกจากมีอย่างอื่นแล้วก็สามารถดู ระดับแบตเตอรี่ได้จากตรงมุมขวามือ มันจะโชว์ถ้าเป็นสีดำๆเนี่ย แปลว่าแบตมันมีเต็มอยู่เมื่อเราถอดปลั๊กเนี่ยแบตตัวนี้มันมาสองก้อน ก้อนหนึ่งก็ใช้ได้ประมาณห้า ห้าถึงหกชั่วโมงรวมๆแล้วก็ร่วมสิบกว่าชั่วโมงสิบเอ็ดชั่วโมง
มีหนึ่งก้อนที่อยู่ในเครื่องก็คือถอดไม่ได้ครับ อีกก้อนหนึ่งคือก้อนตัวนี้ที่ถอดได้ ครับ ก็อย่างที่บอกว่าก้อนหนึ่งประมาณห้าถึงหกชั่วโมงสองก้อนก็ประมาณสิบถึงสิบสองชั่วโมงครับ
สมมติว่าไฟดับเงี้ยสามารถใช้ได้ใช้สำรองได้ประมาณหกชั่วโมง
ใช้ได้ เอ่อหมายถึงสองก้อนสิบสองสิบสิบถึงสิบถึงสิบสองชั่วโมง
สองก้อน โอเค
เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าแบตไม่ไม่ไม่มาที่หม้อน้ำนะ
อืม
ใช่ใช่
แบตมาแต่เครื่องอันนี้อันนี้คือ
ต้องเสียบ
ต้องเสียบ
อันนี้
ปลั๊ก
พี ซี
พวกนี้พอพี่ก็ทราบเราก็เสียบปลั๊กแล้วก็เปิด
ไม่ได้
ค่ะ
ระดับ
ค่ะ
ระดับเลเวลมีหนึ่งสองส่วนใหญ่ใช้ประมาณเบอร์เบอร์ไหนฮะเบอร์
เบอร์เบอร์สองสามสี่
เบอร์สองใช่ไหม
สองกับสี่
แล้วต่อเลยค่ะโหมดต่อเลยค่ะ
แล้ว
อ่า
เปิดอ่ะ
คือจริงโอเคตรงนี้ อันนี้ก็คือเวลาเปลี่ยนแปลงค่าก็เข้าไปรูปเฟืองตรงนี้
อ๋อหมด
อ่ะจริงๆหมดเมื่อกี้หมดก็หมดแล้วพี่หมดแล้วที่ผมว่า เอส ที เอ ดับเบิลยู เอ อี ส่วนใหญ่ถ้าใส่ทิวก็จะแนะนำตามนี้ เอ ซี พี ซี หรือ วี ซี แล้วก็จะมี เอส เอ็ม วี แล้วก็ พี เอส วี แล้วก็ ซี แพป ส่วนสองอันนี้จริงๆเขาเป็นเน้นหน้ากาก เป็น option นะฮะ และตรงนี้โอเคตรงตรงด้านด้านบน นะครับที่มีสัญลักษณ์เนี่ย อันนี้เป็นเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ที่สามที่ถัดจากรูปเฟืองมันจะเป็น trend trend หมายถึงว่าดูกราฟแนวโน้ม ก่อนหน้านั้นเทียบกับปัจจุบันว่าดีขึ้นไหม สมมติว่ามันดูได้สองค่าสมมติอันบนเนี่ยผมอยากจะไปดูเป็นค่า เป็น rate แล้วกัน อาร์ อาร์ มันจะเทียบดูว่าก่อนหน้านั้นกับปัจจุบันเป็นไงเป็นลักษณะเป็นกราฟแนวโน้มเปรียบเทียบและอันล่างก็อันนี้ตั้งเป็น วี ที อี ก็จะเทียบกันดู ว่าดูแนวโน้มสองอันที่ผ่านมามันจะเลือกได้ว่าผ่านไปหนึ่งชั่วโมงดูงี้ผ่านหกชั่วโมงเป็นยังไงเขาเรียกเป็นดูแนวโน้มจากอดีตเทียบกับปัจจุบัน นะครับ เลือกเวลาได้จากตรงนี้ แตะตรงนี้ปุ๊บมีเวลาให้เลือกอันนี้ผมเพิ่งเปิดก็เอาที่หนึ่งชั่วโมงกว่า นี่คือเป็นลักษณะเป็นดูเป็นเทรนด์ ส่วนด้านขวามือเนี่ย มันที่เป็นรูปประแจมันก็จะเป็น option ต่างๆ อาจจะเป็น option ที่ calibrate สายก่อนใช้งานก็ได้หรือว่าพี่อยากจะ calibrate สายก่อน เอามีอันหนึ่งผมลืมไปว่า
Leak test เอ่อทดสอบ
อ่า
leak test
ใช่ครับ เดี๋ยวผมลืมไปว่า ตอนนี้เราต่อผ่านหม้อน้ำเราเลือกตรงเฟืองก่อน เลือกตรงเฟืองนะฮะ ตรงนี้ และเลือก Humidify Active Humidifier ให้มันเป็น
Humidifier
on ก่อน ผมเยียดก่อน เพราะเป็นการยืนยันว่าผมใช้หม้อน้ำ คือมีบางที่เหมือน อี อาร์ เขาก็อาจจะ off ไป คือหมายว่าไม่ไม่อยากใช้ฟังก์ชันหม้อน้ำก็ off ไป ก็คือเวลามันมีมันมีผลต่อการวัดค่า ผมยืนยันว่าใช้หม้อน้ำอันนี้ก่อน โอเค ผมยืนยันแล้วผม accept ไปก่อน อ่า เป็นรูปรูปประแจที่พี่บอกอยากจะ test calibration and setup ตรงนี้นะฮะจะจะ test สายนะครับว่า เหมือนสายมันจะรั่วหรืออะไรเปล่าอ่า calibration setup พอเข้าไปหน้านี้มันจะมีว่า circuit calibration อันนี้เราจะ calibrate แล้ว แตะตรงนี้นะฮะ มันจะมีรูปตัวอย่างให้เราดู เราต้องใช้รูปตัวอย่างด้านขวาก็คือ ถอดปลายสายให้พวกข้อต่อรูที่มีรูหายใจออกให้เหลือเหลือปลายตรงนี้ แล้วก็อุดรู
สตาร์ท
แบบนี้
อุดรูตรงนี้
ค่ะ
แล้วเราพร้อมแล้ว แตะสตาร์ท
สตาร์ท
อ่ะติ๊กผ่านอันแรกแล้ว
Test test ไวมาก
นี่ผ่านแล้ว
แต่ตัวนี้บรรทัดตรงนี้มันจะบอกว่าให้ unblock คลายบล็อก อันนี้ไม่ต้องบล็อกแล้ว เราคลายบล็อกเสร็จแล้วเราแตะ continue ถ้าติ๊กถูกสองอันแปลว่า เรียบร้อย มันก็จะระบุ
ผ่านครับ
วันที่เวลาด้วยโอเค อันนี้คือ calibrate ผ่านแล้ว เสร็จแล้วพอหน้านี้จบแล้วก็ติ๊กแตะตรงถูก อ่าพอจะใช้งานก็ไปรูปบ้านอาจจะใช้ ถ้าจะสตาร์ทก็สตาร์ทได้เลย โอเค เดี๋ยวผมสตาร์ท มันก็จะจำค่าที่เรา test circuit เมื่อกี้ เมื่อกี้ถ้าจะล็อก touch screen นะฮะว่าไม่อยากให้คนอื่นตั้งอย่างเงี้ยทำไงเนี่ยใช่ไหมฮะ ล็อก touch screen ก็จะอยู่ตรงนี้
ตรง
ตรงไอไอไอลูกศรเนี่ยฮะ
ลูกศรชี้ขึ้นข้างแบตเตอรี่
แล้วมัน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 มีตรง
มันจะเป็นรูปนิ้วแล้วก็เส้นขีดคาดคือห้ามแตะ แตะไม่ได้
อือฮึ
อันนี้คือล็อกหรือยังคะ
นี่ล็อกแล้ว ได้ล็อกแล้ว
นี่ล็อกแล้ว
ล็อกแล้วครับ อันนี้คือ
เขาไปปลดมันก่อน
แตะไม่ได้ พอแตะปุ๊บมันจะถามแล้วว่าเราจะปลดล็อกหรือเปล่า ถ้าปลดล็อกปุ๊บให้เรากด yes
Yes.
ค้างไว้สามวิ
อืม
ครับ แบบนี้ถึงจะกดได้ครับ
อ่า ไปรูปกุญแจใหม่ เมื่อกี้เพิ่งได้ request parameter ตัวอื่นอีก
คุณ
อ๋อเป็นรูปกุญแจ
ตรงลูกกุญแจ
ประแจ
อ๋อประแจฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
รูปรูปเฟือง
ไม่ใช่ค่ะค่ะ
อันนี้
ไม่ใช่ลูกเฟือง ลูกกุญแจ
รูปประแจ
โอเค
ค่ะ เมื่อกี้เพิ่งได้ request เนาะ แล้วก็อีก option หนึ่งมีอันไหนนะ
อันอื่นเนี่ยเป็นเป็นเป็น
ค่ะ
option เสริมหมดเลย เพราะเราเราใช้สายที่เป็น passive active circuit เราก็ไม่ได้ใช้ตรงนี้ active circuit หมายว่าเป็นสายอีกแบบที่ต่อวาล์วต่างหาก เราไม่ได้ใช้ ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็น option เสริมจะต้องมี oxygen sensor มีตัววัดคาร์บอนไดออกไซด์ คือถ้าต่อ option เสริมพวกเนี้ยมันก็ต้องมา test ด้วยแบบวัดคาร์บอนไดออกไซด์ต้องมา test ด้วย มันก็เลยใช้แค่อันแรก
โอเค
พอพอย้อนกลับไปเนี่ยฮะ ถ้าย้อนกลับหน้านี้จาก calibrate มันก็จะมีอันอื่นครับคือคือดู alarm เหตุการณ์
อะไร
alarm ทั้งหมด ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไล่ไล่ไปทีละอันนะ ไล่ไปทีละอันตะเกีย
ใช่ครับ อ่า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าไล่ไปทีละพารามิเตอร์อ่ะค่ะ
โอเคครับเอ่อ ได้ได้ได้งั้นเอาตั้งแต่อันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็น option ของเครื่องครับ ก็คือตั้งค่าว่าภาษาอะไร alarm ตั้งเสียงระดับไหน
ระดับเสียงเท่าไหร่
อืมอืม
วันที่เวลาอะไรเงี้ยครับก็คือตั้งค่าปกติ
อืมโอเคอ่ะ ค่ะ
ครับ ถัดมาจะเป็นอันนี้ calibrate เมื่อกี้
อันนี้
ค่ะ
นะครับ
ทราบแล้ว
ค่ะ
ส่วนนี้ alarm ก็คือหน้า alarm ทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นกับเครื่องก็บันทึกไว้หมด
อืม อืม
ย้อนดู
ดูได้
รีวิว
ครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็น Data Transfer ก็คือจะ Export ข้อมูลออกไปข้างนอกใส่ ยู เอส บี
รู้สึกว่าในในซองที่ดิสโพสต์นะมันมี
เออ
ยู เอส บี อยู่อัน
มันจะมี ยู เอส บี แถมให้อันหนึงอยู่ในซอง
แล้วอีตัวเสียบมันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ช่องนี้ครับ
มันมันมีมันมีซ้ายขวา
มีสองฝั่งฝั่งนี้ เป็นช่อง ยู เอส บี
อ๋อ
ครับ
โอเค export ข้อมูลไปได้
คือคือถ่ายข้อมูลแต่ว่า
ใช่
ต้องใช้โปรแกรมอ่าน Philips
ใช่ก็คือเราดึงออกไปก่อนแล้ว
แล้วโปรแกรมอ่าน Philips แล้วไปเอาที่ไหนอ่ะ
ก็พี่
ต้องส่งให้
พี่ส่งส่งเมลมาก็ได้ เพราะโปรแกรม Philips มันใหญ่
อ๋อ
ส่งเมลมาเดี๋ยวเดี๋ยวทางผมอ่านให้ หรือว่าส่ง
อ๋อ ต้องส่งให้คุณอ่านใช่บริษัทอ่านใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะว่าโปรแกรมมันใหญ่อยู่พี่
อ๋อ
เพราะโปรแกรมมันก็ซับซ้อนอยู่เหมือนกัน ในการใช้งานโปรแกรมมันซับซ้อนอยู่
อืม
ส่งเมลหรือส่งเป็นแบบเขาเรียกอะไร share drive อะไรพวกนี้ได้ ผมก็อ่านได้
อ่า โอเค อ่า อันต่อไป
นี่ครับมา information อันนี้จะเป็นพวกข้อมูลเครื่องอย่างเช่น
อันที่สามค่ะ
serial number ของเครื่องอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
อืม
แค่นี้
ค่ะ
ข้อมูลเครื่องแบบว่าเวอร์ชันอะไรอะไรเงี้ยครับซอฟต์แวร์เวอร์ชัน
ค่ะ
อืม
นี้ประมาณนี้ครับ อันนี้คือหน้า setting ของเครื่อง
ค่ะ
ครับ
อ่ะถอยออกมา
โอเค
มีหมดไหมอ่ะ
อ่ะ
หมดแล้ว
หมด
หมดแล้วก็จะมีการดูแลรักษาเครื่อง
ค่ะ
วันนั้นเหมือนพี่บอกว่ามันใช้กับเด็กได้ด้วยใช่ปะ
เดี๋ยว
อันนี้เป็นโหมดอดาอย่างเดียวหรือไงนะ
เดี๋ยวผมหยุดก่อน
หรือว่าเราเราสามารถใช้กับเด็กเลยไหมเมื่อกี้เห็น adult patient
ครับพี่ตักตรง New Patient
คือจริงๆนะสายตัวนี้มันสายประมาณสายเส้นผ่านศูนย์กลางยี่สิบสองมิลเนี่ย ถ้าลงไปเด็กเล็กจริงๆมันจะต้องลงไปถึงสิบห้ามิลถึงจะดี
อืม
ครับ
แต่นี่นี่จัดมาเป็นยี่สิบสองมิลมันก็จะเป็นเด็กโต up
แต่พูดถึงเครื่องอ่ะใช้ใช้ได้ครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีตัว
ครับ
Infant Pediatric แล้วก็ Adult ครับ ถ้า Infant เนี่ยเราก็น้ำหนักน้อยที่สุดหนึ่งเอ่อสองจุดห้ากิโลกรัม
อืม อืม
ครับ แต่ว่าอันเนี้ยพูดถึงว่าต้องเป็นเซตอื่น circuit อื่น
อืม
อืมต้องเป็น circuit เด็ก
ใช่ครับ
คือถ้า infant เนี่ยเงื่อนไขมันพอมันลงมาเนี่ย มันจะต้องบังคับใส่เซ็นเซอร์เพิ่มที่จะเห็นว่ามันมีรูอะไรมันเพิ่ม พอพอ infant มันคือเด็กเล็กๆประมาณแบบสองโลกว่า พอสองโลกว่ามันต้องมีเซ็นเซอร์วัดใกล้
อืม
พอวัดใกล้
คือต้องมีต้องมี option เพิ่มเข้ามาอีกอ่าต่อมานอกจาก
ต้องมี option ถึงถึงจะรองรับ
infant แล้วอะไรต่อนะ
ก็ Pediatric
Pediatric
อ่า
ต้องใช้
อืม
Pediatric คือถ้าตรงนี้สิบสายสิบห้ามิลเนี่ย
ของเด็ก อืม
ไอ้สายยี่สิบสองมิลเนี่ยจริงๆมันต้องน้ำหนักตัวสักสิบห้าโลขึ้นไปแต่ถ้าลงไปถึงห้าโลปุ๊บมันต้อง
ได้ไหม
เล็กไป
ขนาดสายต้องเล็กกว่านี้
เปลี่ยน circuit ใหม่อ่า
ต้องลงสักสิบห้ามิล
อืมถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเด็กโตก็จะประมาณสักยี่สิบห้ากิโล
เล็กโต ยี่สิบ
ใช่ครับ
ถึงจะใช้ได้
สิบห้ากิโลขึ้นไป
สิบสิบห้า
สิบห้า
สิบห้าโล up ขึ้นไป
สิบห้าใช่ไหมอ๋อสิบห้าโลอ่ะ ค่ะต่อเลยค่ะ
นะครับ เราอาจจะแบบตั้งจากค่าตรงนี้ก็ได้หรือว่าแต่ว่าถ้าเกิดพี่ใช้ new patient ใหม่เนี่ย ถ้าเราไปเลือกตั้งค่าใหม่มันจะล้างของเก่าทิ้งหมดเลยนะฮะค่าที่ตั้งต้องต้องเรียนว่าถ้าเราเลือก new patient ปุ๊บไปเลือกตั้งค่าใหม่แล้วก็ยืนยันเนี่ย ค่าที่ก่อนหน้ามันจะล้างทิ้งและเริ่มตั้งใหม่ นะครับ ไอ้นี่คือมันเลือกคร่าวๆว่าอ่ะแต่จริงๆเราไม่สามารถลง infant ได้มันเป็น option ที่จะต้องเพิ่มโซเซนเซอร์ ถ้า pediatric เนี่ย ถ้าเราเลือก pediatric ปุ๊บมันก็ล้างเมื่อกี้ทิ้งมันก็จะเริ่มตั้งค่าใหม่มันจะจำกัดเรื่อง alarm อะไรต่างๆไม่ให้เกินกว่านั้นค่าต่างๆก็จะจำกัดเฉพาะเด็กโต แต่ถ้าเรา ใช้เป็น adult แล้วมาเปลี่ยนค่านี้ก็ได้นะฮะใช้เป็น adult เปลี่ยนค่านี้ก็ได้เปลี่ยนค่าตรงนี้เพราะว่า เปลี่ยนค่าตรงนี้ให้มันลดลงนี้ก็ได้ครับ เพราะจริงถ้าเด็กโตจริงเขาบอกแนะนำว่าสิบสายก็สิบสี่ถึงสิบแปดมิล แต่นี้เราเรายี่สิบถึงยี่สิบสองมิล
เดี๋ยวข้างล่างมันเป็นอะไรนะข้างล่างเป็นอะไรมั้ง
นะฮะ
มันมันบอกว่าถ้าเป็น
อ่า
adult แบบเนี้ยใช้สายเก้าสิบอะไรนะสิบเก้ามิล
อืม
อันนี้อันนี้หมดของอะไรนะหมดของ
เส้นผ่าศูนย์กลาง
reset หมดของอดาวป่ะ
อ๋อนี่คือคือหมายความว่าถ้าตามสากลก็บอกถ้า
อันนี้มาเป็น circuit
adult pediatric เนี่ย สายเขาสิบเก้าถึง โทษนะฮะ สายสิบเก้ามิลแต่ถ้า adult เนี่ยยี่สิบถึงยี่สิบสองมิล
อืม
หมายถึงว่ามันแค่ให้เลือกว่าเราใช้สาย
อันนี้คือคือ choice สากลใช้
ใช่ใส่ไหน
ไซส์ไหนใช่ครับ
เส้นผ่านศูนย์กลางมันไอ้นี่
แต่ว่ามัน default มาให้คือไซส์ที่เราใช้ปกติครับ
ใช่ครับ
ยี่สิบถึงยี่สิบสอง
ครับ
มีโหมดอื่นอีกไหมอะ
โหมดอื่น
หมด
ผม
ไม่หมดแล้ว
หมดหมดแล้วครับ
หมดแล้ว
มีแค่นี้พี่
หมดแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ใช้ง่ายครับ
อืมโอเคมีใครถามอะไรไหมอ่ะน้องไปหมดแล้ว
ในเรื่องตัวเอ่อ
อืม
อืมอ่าการดูแล
การดูแลรักษา ครับ
นะคะ
ตัวนี้ตัวนี้คือเนื่องจากตัวนี้มันมีผลิตอากาศในตัว
ค่ะ
มันต้องคอยมาดูฟองน้ำตรงนี้พี่
อ่า
จริงๆมันจะ
อันนี้เรามีให้สำรองอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
อยู่ในกล่องครับ อยู่ในซองใส่ไว้ให้แล้ว
ตัวนี้ถอดมาล้างได้
เป็นฟองน้ำ
เอามาล้างได้สำหรับอันนี้
มันจะกรองฝุ่น
ล้างใช้อะไรล้างเนี่ยคือน้ำเปล่าปกติ
น้ำเปล่าซันไล
น้ำสบู่อะไรเงี้ย
น้ำสบู่อะไรอย่างงี้
ต์สบู่ครับ
ใช่ครับน้ำสบู่น้ำซันไลต์แล้วก็ผึ่งลมแห้ง
อย่าตากแดด
แต่ขณะขณะที่พี่ล้างก็เอาสำรองหนึ่งมาเสียบ
อ๋อค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวกรองฝุ่น
ค่ะ
แต่เพิ่นอันนี้มันมี สาม เอ็ม อยู่ข้างในเขาแถมมาให้อันหนึ่งแต่อันนี้ล้างไม่ได้ต้องทิ้งอย่างเดียว
อ่า อ๋อ
แต่ถ้าดำแล้ว
มันบิดได้
แต่ถ้าดำแล้วพี่ถอดทิ้งไปเลยคือเขาเอามาเป็นตัวอย่างให้ใช้คือเขา
แล้วมีแถมมาไหมอะตัวเนี้ย
อันนี้ไม่ได้แถมพี่เขาเขา
มีตัวเดียว
เหรอ
เหมือนเขาเขาสาม
มี
เอ็ม ให้มาอันเดียว
เครื่องมาอย่างเดียว
ใช่เพราะว่าบริษัทผมไม่ได้ไปซื้อ สาม เอ็ม เพราะอันเนี้ย สามเอ็มอ่ะมันดีลกับฟิลิป
อันนี้คือต้องหมุนออกอ่า
อืม
ครับ ถ้าเราต้องการเราผมก็ต้องไป
แล้ว
มันเป็นกระดาษ
ซื้อกับ สามเอ็ม ก่อนใช่
คือคุณภาพของมันก็คือเมื่อดำก็คือต้องเปลี่ยน
ใช่ครับ
ต้องทิ้งเลยครับ
ต้องทิ้งเลย
แต่อันนี้อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นทางเลือกถ้าคู่มือเขาบอกเป็นทางเลือก
ใช่ครับ ก็คือใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
แล้วมันจะเป็นต้องใช้อ๋อใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
คือเขาเขาเทียงเขาเขา
ใช่ครับ แต่เขาแถมให้ครั้งหนึ่งตอนซื้อ
อืม
คือเขาบอกเป็น option ทางเลือกคือคือคือไม่บังคับแต่แต่ไอตัวนี้ตัวนี้บังคับ
อะไรประมาณนี้ แต่อันเนี้ยต้องต้องใช้
อืมอืม
เพราะว่าถ้าไม่ใส่ตัวนี้
เหมือนมันเป็นสองชั้น
อืม
ถ้าไม่ใส่ตัวเนี้ย
มันจะเป็นเหมือนตัวแมสเอ่อรุ่นหนึ่งอะครับผมจำรุ่นไม่ได้
ถ้าไม่ใส่ตัวเนี้ย
อุ้ย
ฝุ่นมันจะเข้าไปเต็มเลยตัวนี้บังคับต้องใส่แต่ตัวในไม่บังคับเขาเขาบอกเป็น option ทางเลือก
ต่ออ่ะต่อเลยค่ะ
อันนี้คือคือให้ดูแลตรงนี้เป็นหลัก
อืมค่ะ
นะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้สายพวกนี้ก็ผมแนะนำว่าไปอบแก๊สดีกว่าเพราะว่าโดยเฉพาะอันนี้เดี๋ยวเวลาถอดอันนี้ว่าเอาถอดแยกหม้อน้ำออกเอาแยกหม้อน้ำออกโดยเฉพาะหม้อน้ำเนี่ยตัวนี้เวลาเอาไปอบแก๊สเนี่ยต้องแยกอย่างแม็กลองเล็มๆตรงนี้แยกแยกเขาเรียกว่าแยกฐานล่างกับตัว
ค่ะ ค่ะ
chamber ออก
ค่ะ
ส่วนแต่พี่ทำอยู่แล้วใช่ไหมต้องค่อยๆเล็ม
ทำแล้วค่ะเดี๋ยวแกะให้ไหมคะ
พี่เขาแปลว่าพี่เขาเก่งนี่ไม่ให้น้องเขาต่อ
พี่เคยทำ ลองไหมครับ
อืม
มันต้องค่อยๆเล็ม
อ่ะลองกันได้
โอเค